อ
เออสบายดีปะลุง สบายดีพ่อแม่พี่น้องอย่าเห็ดแนวนั้นลูกอย่าเห็ดแนวนั้น
เก็บไป
หวาย
อันนี้ไปลุง
นางลงบังคับนะสบายดีปะลุงนะ นางลงเอาไว้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุงบังคับนะ
เออพี่ลุงขอพี่ลุง
เอาไว้ป้าโทรศัพท์ก่อน
เออ
ป้าโทรศัพท์ลงสบายดีปะลุงบัดหมู่บัดคือบังคับแท้ จีกับปูพี่น้อง ขัวกุ้งเมื่อคืนนี่แหละ จิหล่อต้มกบไม่ใหญ่เอายังไปกินเนาะ คือยัง
แกงเนี่ยบอก
หึ
เบิดบอกแกงนะฮะ
เกียงยัง
ที่หล่อฮะ
เบิด
เอาตุกคบกันแล้วนะอันนั้น
เอาเสียงลงไหนเฮ้ย
เอ๊ะ
สบายดีป่ะลุงเอาไว้ลูก
อันนี้เปิดดู
ช่องเบื้องช่องเบื้องปงโทรศัพท์ลงสะก่อน หมดจอมากินน้ำกันพี่น้องมาใหญ่นะไปเลี้ยงงัวแล้วตื่นมา
เอ้ยอยากกินไม่กลัว
ฮะ
ให้ถ้วย
หวาย
สบายดีป้าลุงอ่ะสบายดีป้าลุงอีแม่ถือไปให้ อันนี้ขึ้นลูกสบายดีป้าลุงว่าวพ่อ
สบายดีตาดุงไก่น้อยบุกินเขา
เอาบอกอองกับปู ฮะ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมเนี่ยนี่มันแท้ๆนี่ แม่จำหายบ่
ใช่คืออะไรนะ อ๋อมัน
โอ้โห ขบมือ
เออ
อร่อยจังเลย
ขบมืออีแม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่นะตื่นมานะไปเลย หอมพัก เก่งเก่งเก่ง
มา
เอ้ย
เออ อย่าเห็ดนะห่วย กอกล่นลงแล้วนี่ ดูเลย มาตีอะไรก็เดี๋ยวนี้
อย่าสูบมันร้ายแม่ว่าเจียวหูแตก มันบ่ได้มีดอก ลงมาผมบอกเอาแพร่ลงมานำ อืมเก่งเก่งเก่ง นี่เอาลูก ทำข่าวนะ อ่า
ไฟดับ
ไปก็ไปล่ะ
นี่หอยใจ หอยบนบนน้ำแล้ว
ไฟดับพี่น้องเอ้ย
หอยย่ำแล้ว เฮ้ย
หมดมื้ออีกแล้วมื้อ วันอาทิตย์เพาะ กินแล้ว กินข้าวเยอะๆ
ไม่ได้นะ ไม่ได้
จะได้ จะได้โตเร็วๆนะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
ไม่ไปไหนแล้ว
เอา หอยไม่ออก
ฮะ
หอย
เอ้ยเมื่อปีจะออก
ห
อือฮึ
เออนี่เอาตัวนี้ก่อน
เออ
เอาครับนี่จ้ะ อืมโอ้ย มออยู่เว้ย ตกมือเว้ย เอ้า นั่งลงนั่งลงเว้ย
เห็ดดีๆเห็ดดีๆเห็ดดีๆ
โอ้ย โอ้ย
เชือกขึ้นเบิดหนักกว่าเออสองตอน
จะหัวนั่นแหล้ว
อืมอืม หัวในใจนั่น
โอ้ยหามือกินบอก
ไม่ไม่โดนไปแล้วไปไหนเนี่ย
เฮ็ดหยังก็ได้ อย่าเฮ็ดเด้อ เฮ็ดนะเว้ย โอ้ยใคร
ละ
ห่วย
ลงนั่งไผนั่งมันไว้ไว้ เอาแล้ว ดุง
ให้นั่งโง่นั่งอยู่ซื่อๆใครหรือบ่